สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาพบกับรถสเกลที่เป็นชุด kit นะครับ ชุด kit ก็คือชุดที่เราจะต้องประกอบเองนะครับ ก็บางเจ้าในบางยี่ห้อเนี่ยของอย่างเช่น Boom Racing เนี่ย รุ่น BIX01 เนี่ยเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้บางๆนี้ แต่ว่ามีเฉพาะแชสซีนะครับไม่มี body เราก็ต้องมาแชสซีเนี่ยเขาจะ แยกมาเลยเป็นแชสซีเป็นคานคานนี่ประกอบมาแล้วสำหรับแชสซีก็เอามาประกอบเป็น อยู่ให้เป็นชุดข้างล่างเป็นช่วงล่าง ของแชสซีนะครับ อันนี้ก็จะมีแต่แชสซีไม่มีคานนะครับ ก็สำหรับตัว อันนี้เป็น RC4 นะครับ เป็นตัว Land Rover นะครับ Land Rover ที่เขามีมาให้ก็จะเป็นกล่องใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย ก็จะมีอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดคานนะครับ ชุดคาน ชุดยาง แล้วพวกชุดส่วนประกอบข้างใน ตรงนี้ก็เป็นแชสซีนะส่วนใหญ่ข้างในก็จะเป็น ตัว body นะฮะที่มันกล่องใหญ่ ๆ อย่างเนี้ย คือมันเป็น body เปลืองที่เนื้อที่อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะมี body มาให้ด้วย ของ RC4 ก็จะเป็น body แข็งนะครับ มี body มาให้แล้วก็มีชุด คู่มือการประกอบ มาให้เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นของ ตัว Accel บ้างนะครับ Accel ก็จะมี อะไรมาให้บ้าง นี่ก็จะเป็น ชุดแชสซีเหมือนกัน พวกส่วนประกอบต่างๆ พวกนี้ เราก็จะต้องมาประกอบเอง แล้วก็สำหรับตัว body ของ Accel เนี่ยก็จะเป็น body อ่อน ก็ต้องมาทำสีเองมาพ่นสีเองนะครับ ตามใจชอบ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ ชอบ แต่ง รถหรือว่าชอบประกอบรถเนี่ย เริ่มด้วยการประกอบเองอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เรา รู้ว่า รถมัน มี ชิ้นส่วนตรงไหนที่จะต้องคอยดู หรือว่าอยากจะแต่งเพิ่มแบบไหนยังไงก็ จะทำให้เรา รู้ค่อนข้างละเอียดเกี่ยวกับรถของเราที่จะเล่นนะครับ แต่ว่ารถสเกลทุกอันที่เป็นชุด kit เนี่ยจะไม่มีชุดไฟมา ทุกยี่ห้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดไฟเนี่ย เราต้องมาเลือกเองนะชุดไฟแปลว่าอะไรที่คนแบบพูดว่าเอ้มีสเกลเป็นชุด kit ชุดไฟไม่มีชุดไฟก็แปลว่าหนึ่งก็คือตัวที่จะต้องใช้ก็คือตัว speed นะครับ อันนี้เป็น speed ยอดนิยมนะครับ 1080 เป็น speed กันน้ำ speed หรือภาษาถ้าเป็น ภาษาถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า ESC นะครับมันจะเป็นตัวทำให้เดินหน้าหรือถอยหลังได้นะฮะอันนี้เป็นตัวกันน้ำนะครับ แล้วก็มี drag brake ก็คือ drag brake เนี่ยระบบ drag brake ของรถสเกลเนี่ยจะไม่เหมือนรถอื่นนะครับ เพราะว่า drag brake เนี่ยมันจะทำให้สมมุติเวลาเราขับลงมาในทางชันนะลงหรือขึ้นเนี่ยในทางชันเนี่ยพอเราปล่อยคันเร่งเนี่ยคันเร่งจากรีโมทอันเนี้ย รถมันก็จะหยุดอยู่กับที่เฉยๆนะครับ อันนี้คือ speed นะครับสิ่งที่จำเป็นนะครับ ควรเลือกแบบที่กันน้ำนะครับ 2ก็คือ servo นะครับ servo ก็เป็นตัวที่บังคับให้รถเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นส่วนใหญ่คนที่ประกอบเองเนี่ยเขาก็จะเลือก servo ที่มีแรงดึงเยอะๆ ก็คือพอหมุนปุ๊บมันก็สามารถที่จะมีแรงเลี้ยวได้มากๆ เพราะในกรณีที่ รถ ติดหล่มหรือว่าดินติดล้ออะไรประมาณนี้เวลาเล่นในโคลนเนี่ย รถเราก็จะหนักขึ้นนะครับ หรือว่าบางทีเราแต่งรถให้เป็น body แข็งมันจะหนักๆเนี่ยก็ต้องใช้ servo ที่มีแรงดึงเยอะๆ มันก็จะได้เลี้ยวได้ตามใจสั่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นี่จะทำให้รถเราเดินหน้าถอยหลังได้ก็คืออยู่ที่มอเตอร์เนี่ยนะครับ คือ speed จะจ่ายไฟจาก speed เข้ามอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยของรถสเกลเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่นี่เป็นของยี่ห้อ RC4 นะครับ มีตั้งแต่ 35 turn 45 T T นี่ก็เรียกว่า turn นะ 65 80 T อะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยิ่งตัวเลขสูงเนี่ยก็จะยิ่งช้าเขาเรียก มันมี torque เยอะนะครับ ต่อไปที่จะต้องมีก็คือ แบตเตอรี่แบตเตอรี่เยอะอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะใช้ 2 เซลล์หรือ 3 เซลล์นะครับ ก็ 3 เซลล์มันก็อาจจะ ได้เขาเรียกตีนต้น บางทีแบบเราติดอยู่ในโคลนเนี่ยเรากระชากด้วยการกดไกรีโมทจึ๊กเนี่ยมันก็จะขึ้นได้ดีกว่า 2 เซลล์นะครับ แล้วก็เครื่องชาร์จนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเลยที่สำคัญก็คือ รีโมทนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ Radio Link นะครับ นี่ เป็นรีโมท รีโมทเวลาจะเดินหน้านะครับเราก็ เหนี่ยวอย่างนี้ เวลาจะถอยหลังก็ดันไปข้างหน้าสำหรับคนที่ซื้อไปประกอบเองเนี่ย ก็มีทั้งคนที่เริ่มเล่นทั้งคนที่เล่นเป็นแล้วนะคนที่เล่นเป็นแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็แต่ทุกอย่างตอนนี้เนี่ยมันมี YouTube ให้ดูนะครับ ก็ ดูตาม YouTube ได้เลยนะครับ ก็โอเค ก็คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้อย่าลืม เข้าไปดู YouTube ได้นะครับ เป็นการแนะนำวิธี การประกอบรถในชิ้นส่วนบางที่บางอันเนี่ยนะครับ YouTube เราชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ Facebook ของเราก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ Instagram ก็ RC Scale Thailand นะครับ มีทั้ง Facebook เว็บไซต์ YouTube IG นะครับ 4 อย่างนะครับ RC Scale Thailand หมดเลยนะครับ ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ